การแข่งขันเครื่องบินกระดาษ ปีหน้ายังทันนะครับปีนี้เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วไม่เป็นไรนะครับ ถ้าปีหน้าใครสนใจเนี่ยทำยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ให้รีบรับสมัครเอ้ยรีบสมัครนะครับ ปีหน้าถ้าสนใจก็รีบสมัครเข้ามาเลยครับ
มีกิจกรรมนี้มีทุกปีนะอาจารย์
มีทุกปีครับผม
ครับเราเปิดรับสมัครผ่านทางไหนครับอาจารย์
ก็ได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของคณะวิทย์นะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาที่คณะโดยส่วนตัวเป็นโทรศัพท์หรือว่าเป็นอีเมลก็ได้ครับ
ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวสถานที่เนี่ยคอยอัปเดตอยู่ตลอดนะครับว่าปีหน้าจะไปจัดอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สถานที่นี้ก็จะจัดแบบโอ่โถง มีอากาศถ่ายเท แล้วก็บรรยากาศสบายๆ ให้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่เลยครับ
อันนี้รบกวนซูมที่เหงื่อของอาจารย์ <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์เก่งนี่อาจารย์ชิตนนท์นะครับอาจารย์เก่งนะครับก็อยู่ที่นี่ด้วยคอยดูแล การแข่งขันนี้ด้วย
ก็จริงๆนั่งจิบชา
นั่งจิบชานะครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับผลประกอบการการแข่งขันปีนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันเยอะไหมครับ
ก็ พอสมควรครับ
พอสมควรนะครับใครที่สนใจเนาะปีหน้า
ใช่เชิญชวนเลยครับโรงเรียน ที่มาแข่งขันเราสนับสนุนเลยครับเพราะว่า จะมีโรงเรียนเดิมๆมาอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากให้เพิ่มโรงเรียนอื่นๆมาแสดงศักยภาพกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันได้นะครับการแข่งขัน เขาเรียกชื่ออะไรนะอาจารย์การแข่งขัน
เครื่องบินพับกระดาษเล็กครับ
เครื่องบินพับกระดาษเล็กนะครับก็สามารถมาได้นะครับนี่ไป ชมบรรยากาศได้นะครับนี่วิธีการก็คือนี่เลยครับดูว่าของใครล่อนลงช้าสุดนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับน้องๆสตาฟคอยจดบันทึกนี่อุ้ยคันลำนี้นานมากลำนี้นานมากโอ้โห โอ้ยนานมากครับนานมาก พี่ๆสตาฟก็จะคอยเก็บ นะครับเก็บสกอร์นะครับแล้วก็ระยะเวลาการล่อนนะครับ สุดยอดมาก